สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนชอบถามเข้ามานะครับ เป็น <coughs> มีอยู่สี่หัวข้อครับ คือหนึ่งก็คือ Vandal กับ Phantom นะครับ ยิงยังไง แล้วก็สองจะเป็นเรื่องความมั่นใจในการเล่น แล้วก็สามจะเป็นเรื่องของ Counter Strafing ครับ แล้วก็สี่จะเป็นเรื่องของเทคนิคการกระโดดเช็คมุมนะครับ ก็มาเริ่มที่อย่างแรกเลยครับ ไม่เสียเวลานะครับ อย่างแรกก็ Phantom กับ Vandal นะครับ <coughs> ความต่างมันก็คือ Vandal มันจะยิงหัวนัดเดียวตายสำหรับผมนะ ส่วน Phantom อ่ะมันก็ยิงหัวนัดเดียวตายแต่ต้องเป็นระยะใกล้นะครับ แล้วว่าสิ่งที่แตกต่างคือ Phantom อ่ะมันลั่นเร็วกว่าและกระสุนเยอะกว่าห้านัด ซึ่งถ้าใครเป็นสายที่แบบชอบโฮรอแล้วแบบฆ่าอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ใช้ Phantom ครับ แต่ถ้าใครเป็นสายวัดแบบชอบไปวัดไกลๆก็แนะนำให้ใช้ Vandal ครับ ซึ่งถ้าเรื่องยิงไงนะผมว่ามันสองปืนนี้มันยิงคล้ายนะครับ ถ้าถ้าลองยิงที่กำแพงเนี่ยเราจะเห็น pattern ว่ามันจะขึ้นไปขวาแล้วก็ไปซ้ายแล้วก็ไปขวาถูกแบบแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะคนเราอ่ะมันไม่มีใครที่จะสเปรย์ครบยี่สิบห้านัดครับเพื่อฆ่าหรืออะไรก็ตามอะเพราะฉะนั้นหลักๆผมว่าพยายามยิง ถ้าอยากจะฝึกครับพยายามยิงให้มันเป็นชุด ชุด ให้มันเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยครับอย่าให้กระสุนมันแบบเบ้ไปอย่างเงี้ยครับ Phantom ก็เหมือนกันครับ แต่หลักคือพยายามยิงให้เข้าหัวครับ วิธีการยิงมันก็ <laughs> มันง่ายๆแค่นี้เลยครับ ก็ไปต่อที่เรื่องความมั่นใจในการเล่นนะครับ ความมั่นใจในการเล่นผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบจิตวิทยา ซึ่งผมก็ไม่ใช่หมอจิตแพทย์หรืออะไรครับ แต่ว่าผมก็จะเล่าจากประสบการณ์ของผมแล้วกันว่า การที่เราจะเล่นให้มีความมั่นใจครับ ก็คือการที่แบบว่าเราเล่นแล้วแล้วเราทำได้ครับ เราเล่นแล้วเราทำออกมาดีอะตามความคิดของเรา ซึ่งการที่เราจะมีความมั่นใจได้อะก็คือ การที่ง่ายๆเลยก็คือการที่เราแบบยิงได้ ซึ่งแต่ละคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดยังไงแต่ว่าหลักๆของผมคือการที่คุณสามารถชนะไฟท์ได้อะไรเงี้ยครับห้าสิบไฟท์ที่แบบมีความได้เปรียบเสียเปรียบเท่ากันแล้วเราก็ชนะมันได้ หรือความได้เปรียบเราน้อยกว่า แต่เราก็ยังชนะมันอยู่ หรือเราจะได้เปรียบกว่าเราชนะมันอย่างน้อยก็คือก็คือชนะไฟครับ ซึ่ง <coughs> แต่ละคนก็มีรูปแบบต่างกัน ซึ่งผมก็พูดได้แค่ว่าถ้าเราอยากจะมั่นใจมากขึ้น เราก็ต้องทำตัวเองให้ แบบว่าทำให้ออกมาดีในความคิดของเราครับ แบบว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบสู้ชอบไฟท์เราก็จะชนะให้มากขึ้น เราเป็นคนชอบโฮรอ เราก็ โฮรอแล้วค่ายได้มากขึ้นหรืออะไรครับ นั่นแหละครับ ความมั่นใจ หรือเราจะเป็นพุ่งเข้าไปในบอมแล้วเก็บฆ่ามันอะไรเงี้ยก็ไปหาวิธีครับ หาวิธีการของตัวเองให้เจอว่าเราจะทำไงให้ให้มันออกมาดีให้ได้ครับ ก็ต้อง ยอมใช้เวลาครับ เสียเวลาหน่อยทบทวน ก็ไม่ถือว่าเสียเวลาหรอก ก็ทบทวนครับว่า เออ เราควรจะ ทำยังไงให้มันออกมาดีนะ ลอง มองที่ตัวเองดูครับ ส่วนเรื่องที่สามครับ counter strafing เป็นเรื่องที่ถามกันเข้ามาบ่อยมากก็คือ เรื่องการ counter strafing counter strafing ก็คือการที่แบบว่าเราขยับเราหยุดแล้วยิงให้กระสุนมันตรงเป้า ให้กระสุนมันตรงเป้า ให้กระสุนมันตรงเป้าเลย อ่ะ ง่ายๆครับ ขั้นแรกครับ ก็คือการ พลิกด้านซ้ายพลิกด้านซ้ายกับพลิกด้านขวาก็ก็เหมือนกันครับ แค่ว่าเราจะ counter strafing ไงนั้น มันง่ายมาก มันแค่คุณกด ถ้าคุณจะพลิกซ้าย คุณกด A ไปแล้วรีบกด D เลยครับ มันก็จะหยุดทันทีเลยครับ ครับ เหมือนกันครับพลิกขวาเราก็กด D แล้วปล่อย D แล้วกด A มันก็จะหยุดทันทีครับ แล้วทีนี้กระสุนมันก็จะตรงเป้าเลยครับ เห็นไหมครับ กระสุนก็จะตรงเป้าเลย แต่ถ้าคุณแบบไม่ยอมกดแบบนี้ไม่ counter counter ก็คือการ สวนใช่ไหม ก็คือเหมือนกับกด A แล้วปล่อยแล้วกด D เป็นการสวนกลับของการกด A เข้าใจปะกด D แล้วปล่อย D กด A ก็เป็นการสวนกลับ จะทำให้ตัวเราหยุดนิ่งทันทีครับ ซึ่งการที่เราหยุดนิ่งทันทีเกมนี้ก็จะทำให้กระสุนเราตรงเป้าครับ ถ้าเราอยู่นิ่ง ครับง่ายๆแค่นี้ครับ เหมือนกันครับ แล้วก็เรากด ดับเบิลยู ดี อยู่เราก็กดปล่อย ดับเบิลยู ดี แล้วกด เอฟ เอ กด ดับเบิลยู เอ อยู่ปล่อย ดับเบิลยู เอ แล้วก็กด เอฟ ดี ครับ ตัวเราก็จะหยุดนิ่งทันทีครับ เราก็จะทำให้กระสุนเรา ไปไวขึ้นครับ อ่า อาจจะลองฝึกด้วยการ ยิงกำแพงแล้วแบบเพิ่มเพิ่มหยุดขยับ counter strafe counter strafe ยิงยิง ให้กระสุนมันไม่เบะครับถ้าฝึกแรกๆอาจจะ อาจจะกระสุนอาจจะแบบ กระสุนอาจจะเบ้บ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเรายังไม่ชินครับ ก็ทำให้มันชินครับ มันง่ายมากเลยผมบอก พอคุณชินแล้วมันก็จะซึมเข้าไปเลยง่าย ๆ ครับ ส่วนเรื่องที่สี่ครับ เรื่องเทคนิคการกระโดดเช็คมุมนะครับ แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็แบบที่หนึ่งเลยครับปึ๊บจะมีความไวมากกว่า นี่คือแบบที่สองครับ แบบที่สองคือไม่ขยับเมาส์ จะเห็นครับต่างกันที่ การขยับเมาส์กับการไม่ขยับเมาส์ ซึ่งความไวมันจะต่างกันครับ ซึ่งถ้าแบบแรกนะครับ ก็คือผมจะกด ดับเบิลยู เอ ครับ แล้วผมกระโดด พอผมกระโดดปุ๊บ ผมจะหันขวาแล้วกด S D นะครับดูนะครับปึ๊บ ไม่จริงๆไม่ต้องกด S ก็ได้ครับกดแค่ D ก็ได้อะปึ๊บ แล้วผมก็หันเห็นป่ะผมจะหันขวาเพื่อให้มันมีแรงส่งในการที่ผมจะกลับมาด้านขวาครับ ปึ๊บดูอีกครั้งครับ ปึ๊บ W A W A กระโดด A D W A กระโดดแล้วก็กดหันขวาแล้วกด D แบบพร้อมกันเลยครับหันขวาก็กด D พร้อมกันเลยปึ๊บ ครับ ซึ่งแบบที่สองก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะช้ากว่าแต่ก็ทำได้เหมือนกันครับก็คือ W A ปุ๊บ S D W A ปุ๊บ S D แต่ D ก่อนแล้วค่อย S D เออ D ก่อนแล้วค่อย S ปุ๊บ อ่ะปุ๊บมันก็จะเป็นการกระโดดเช็คมุมนะครับซึ่งมันเอาไปใช้ได้หลายสถานการณ์มาก ก็ยังไงก็ลองเอาไปดูนะครับแล้วก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูเดี๋ยว ถ้าใครมีคำถามอะไรอีกก็มาติดตามที่ช่องได้แล้วก็มาถามมันครับก็จะพยายาม ครับ ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้อะไรที่อยากรู้ที่จะทำให้ตัวเองเล่นดีขึ้นครับก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย